คุณวดีลองทานนี่ดูไหมครับ ผมแวะซื้อมาฝาก
นี่เธอมีเวลาแวะไปซื้อของมาให้ฉันด้วยเหรอ
เอ้า ทำไมไม่กินล่ะอุตส่าห์ทำเตรียมมาให้
คือ วดีเหม็นปลาค่ะคุณแม่
เหม็นอะไรหอมจะตาย นั่นปลาแซลมอนกับมะเขือเทศนะมีประโยชน์ต่อลูกในท้องอดทนกินไปหน่อย
นั่นสิ
แต่ว่า มันเหม็นมากเลยนะคะคือวดีไม่ไหวจริงๆค่ะ
นี่เธอไม่ได้ยินที่คุณแม่บอกเหรอ เธอต้องทำเพื่อลูกสิ กินกินไปเถอะนะ
คุณวดียังไม่หายคลื่นไส้อีกเหรอครับ
ฉันยังรู้สึก ผะอืดผะอมอยู่เลยอะ แล้วนี่คุณชุนกลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วครับ คุณวดีลองทานนี่ดูไหมครับ ผมแวะซื้อมาฝาก
นี่เธอมีเวลาแวะไปซื้อของมาให้ฉันด้วยเหรอ
เมื่อกี้ก่อนเข้าบ้านต้องแวะเติมน้ำมันนะครับ
ขอบใจนะ เปลือกส้ม
เดี๋ยวผมช่วยครับ
หยุดตัวเองยังไง ฉันไม่ควรปล่อยใจให้รั
อืม อร่อยนะเนี่ย
ก หักใจยังไง
ทำไมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่ให้บอยและบิน ไปกับเธอ
รสชาติดีเลยอ่ะ
รู้ว่าไม่ควร รักคนอย่างเธอแต่ฉันไม่รู้จะยื้อจะทนและฝืนยังไง อยากจะลืมนาทีช่วงที่เธอผ่านพ้นเข้ามา หลับตาใจ
มีห่อด้วยนะครับ
แต่มองเห็น เธออยู่ด
ตอนนี้ยังไม่หมดเลย
ี ทรมานรักไปก็ช้ำไปทุกทีชีว
เดี๋ยวหมิด
ตไร้
ค่อยๆกินดีกว่า
ทางจะไป ใจ
ดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
มัน
อืม
รักเธอ คนเดียวแม้ร่างกายของเธอตอนนี้จะอยู่กับเขาจิตใจ มีเสียงเตือนเบาๆว่าเรื่องราวรักของเรามันผิด
อาจมีสักวันที่เราเดินท่องเวลา วันที่เข็มนาฬิกาของฉัน
IQIYI。